สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสเมยังพระควาสวัตถียังวิหารติเชลแต่ว่าในอนาถปีนที่กษัตริย์ริเมตตารคโขพระควาพิโุอามันเตสิพระขาวติพระทันเตติเติพิโคพระวตโตปัญจสดสงพระควาเอตาทวจรเมตตาญาพิเกเวเจโตเมติยาเจวิตายาภวิตายาภูริกะตายาญาณิกตายาวัตถุกะตายาอนุติตายาปริจเตยาสุสัมารัตายาเอกาทสานิสังสารปฏิกังขา กะตะเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชิติณปาระกังสุปินังปัสติมนุสานังปโยโหติอมนุสานังปโยโหติเทวตารักันตินาสะขิวาวิสังวาสทังวากะตะกะมติตุวะตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทธิติอสัมมโหกะลังกโรติอุตติงอปติ วัชันโตพรมมโลกกปโคโหติเมตายพิคเวเจโตเมตยาอาศิวิตยาพวิตตายะภงโวลิกตายะยานิกตายะวัตวถุกตายะอนุติเตยาปริจิตตยะสุดสมารัตยะอิเมเอกาทสานให้สังสาปฏิกังค่ะ अथी अनोथि सोफरा नामे ताचे तौंती अथी ओ थी सोफरा नामे ताचेतऊँती अथी थी साफरा नामे ताचे तवं कति हाकार रेही अनोथ थी सोफरा नामे ताचे तऊंती कथि हाकार रही ओथ थि सोफरा नामे ताचे तऊंती कति हाकार रही थी साफरा नामे ताचे तौंती पंचा हाकार रही अनोथि सोफरा नामे ताचे तौंती ओ थि सोफरा नामे ताचे थी साफरा नामे में थी सोफरा नामे Hãy nên... सफ़े सता ओरा अभियान खासु खेतन पहनान तो सऊ सफेपना ओरा अभिया अबिनी खासु खेतन पहुँ साम सफे पुता ओरा अभिया खासु खेतन पहु सी सफे भुखला ओरा अभिया खासु खेतन पहु हाँ सफे अत फ्रियपनावरा अभय अबिछा नहीं खासु खेतन पहुँ ती इम कर अनोथी सोफरा नामे ता चेत कथा में ही सताह करहीथी सोफरा नामेता चेत ऊँति नंग सफा इथियो अवरा अभिया खास खेतन पहुँ सफे पुरीसा अवरा अभिया खासू खेतन ไปหารตัวสาสเอริยอวราอภยชานิคาสุเกตนังไปหารตัวสี่สอนาริยอวราอภิญปชานิคาสุเตังไปหารตัวห้เพเทว่าอวราอภยาปชานิคาสุเกตนังไปหารตัวหกสเมนุษย์อวราอภยชานิคาสุเตังไปหารตัวส สภเวินิปพิกาอุระอภิยปัชานิาสุเกตนตังปารันตุติอิเมหิสตหะการิหิโอทิ่สัพพะรนามิตาเจโตุติกตามิหิสตหะการิหิทิสาพะรนามิตาเจโตุติหนึ่งสภปุรติมายะทิสยะสตาอุราอภิยปัชานิาสุเกตนตังปารันตุสังสพปชิมายะทิสยะสตาอุราอภิยปัชานิาสุเกตนตังปารันตุสัมสภอุตรายะทิสยะสตาอุราอภิยปัชานิาสุเกตนตังปารันตุสี่เพทักคนียะทิสยะ

สตาอราอภียาปชาใิคาสุเกตตังปะหันตุหนึ่งสภีปุรธิยะยะทิสยะสตาอราอภียาปชาใิคาสุเกตตังปะหันตุสองสภีปชิมายะทิสยะปนาอราอภียาปชาใิคาสุเกตตังปะหันตุ 3 सफे उतर यथि सैया पना वरा अफे अबसा निखा सुख के तर पहतु सी सफेदक नी स पना वरा अफे अफसा निखा सुखी तन पहन तो हाँ सफेदरा थी मैया अनूथी सहीया पना वरा अफे अफसा नि खा चुकेत पहनतु हो सफेद जी मैया अनूथी सैया पना वरा अ अफसा निखा सुखे तरह पहनतु चे सफेद उतर पना निखा पना निखा का सफे थी ปนาอราอภัยอภิชาิคาสุเกตังพันตุสิบเพปริเมยะที่สยยปนาอราอภยอภิชาิคาสุเกตังพันุันึ่งสเพปุรัติมยะ पोत ओरा अफे अबजानी खास खीत पढ़ने तो साउ सफेबुजी मैया थैया पुता ओरा अपे अबजानी खास खीत पढ़ साम सफे उता रैया थी सैया पोत ओरा अफे अबजानी खास खीत पढ़ सी सफेद के नैया थी सैया पुता और अफे अबजानी खास खीत पढ़ हाँ सफे पुरा मइया अनुथी सैया पोत ओरा अफे अबजानी खास खीत पढ़ सफे बुझे मैया अनुथी सैया पुता ओरा अपे अबजानी खास खीत पढ़ जत सफेद उतरैया अनोथि सैया पोता वरा अभी अब चाखा सुखेतन पढ़तु पैर सफेदकने अनोथी सैया पुता वरा अभी अब निखा सुखेतन पढ़तु का सफे हिं थी मैया थी सैया पोता ओरा अभी अबचा निखा सुखेतन पढ़तु सिर्फ सफ़ेद ऊपरी मैया थैया पोता ओरा अभी अबजा निखा सुखेतन पहरतु न सफे पर थी मैया थी सैया ओरा अभी अब निखा सुखेतन पहनतु संग मैया थी सैया बुखला अवरा अभी अपजा निखा सुखीतना पहनतु शाम सफेद उतरैया थी सैया बुखला ओरा अभी अपजा निखा सुखेतना पहनतु से सफ़ेद थकीन सैया बुखला ओवरा अभी अफजा निखा सुखेतना पहनतु हाँ सफेद और थी मैया अनूथी सैया बुखला अवरा अभी अबजा निखा सुखेतना पहनतु हो सफेद पीछे मैया अनूथी सैया บุคลากราเภปาในขกตาตังประมตุเจสเปยอุตรยนุทีสยยบุคลากราเภปาพิาสในขกตาตังประตุแปดเพเทนยนุทีสยบุคลากรอาเภปาิในคากตาตังประมตุสเหิที่มียที่สยบุคลากราอภิยอภิปาิาสในขกตาตังประตัวสิบสเปอุปริมียที่เสยยบุคลาราเภปาาสในขกตาตังประตัหนึ่งสเปร์ิ มายติสยยะอัตตาภาวะปริยปนาอราอภิปชานิคาสุเกตังปะหจันตุสองสเพปิจิมายติสยยะอัตตาภาวะปริยปนาอราอภิปชานิคาสุเกตังปะหจันตุสานสเพอุตริยติสยยะอัตตาภาวะปริยปนาอราอภิปชานิคาสุเกตังปะหจันตุสี่สภีเทกเนยติสยยะอัตตาภาวะปริยปนาอราอภิปชานิคาสุเกตังปะหจันตุห้าสเพปุริติมายะอนุทิสยยะอัตตาภาวะปริยปนา อุราอภิปานิสเกตังปะหันตุหกสีปิิมยะนุทิเสยอัตภวัปริยปนาอราอภปานิสเกตังปะหันตุเจสภีอุตรยาอุทิเสยอัตภวัปริยปนาอราอภปานิฆาสเกตังปะหันตุเปจสภีักเนยะอุทิเสยอัตภวัปริยปนาอุราอภปานิสเกตังปะหันตุกาสภีหิทิมยะทิเสยอัตภะวปริยปนาอราอภปชานิสเกตังปะหันตุสีอุปริมายะิ หนึ่งสภาบริมยะที่สยะอิโยอราอภิปัชานิ er ้าุเกตังปะหันตัวสองสภาปิชมยะที่สยะอิทิโยอราอภิญาปานิาุเกตังปะธันตุสภาอุตตรยะที่สยะอิิโยอราอภิาปานิ้าุเกตังปะหันตัวสีสภาทักินาที่สยะอิิโยอราอภิญาปานิาุเกตังปะหันตุ5สภาปริมยะอนุที่สยะอิิโยอราอภิาปานิาุเกตังปะหันตัวหสภาปิชมายะ อนุทิศเสียญาติโยราอภิยปิชานิฆาสเกตตปะพันตุเจตสภาอุตตระยะอนุทิศเสียญาติโยราอภิยปิชานิฆาสเกตตปะพันตุ สภาทักินยะนที่สยยอิทธิออราอภิยปชานคัสุเกตังปัญหาตุก้าสภาหินทีมยะที่สยยอิทธิออราอภิยปชานคัสุเกตังปะหาตุสสภาอุปริเมยยที่สียอิทธิออราอภิปชานคัสุเกตังปะหาตนึ่งสภปุรติมยะที่สยอิิออราอภิปชานคัสุเกตังปะหาตุสภปีมิมยะที่สยอิทธิออราอภิปชานคัสุเกตังปัหาตุสาภพอุตรยะที่สยย Pulisa ora api apsani khasukiya tanang perhantu sisi sepi tak kiniya ti saya pulisa ora api apsani khasukiya tanang perhantu han sepi berarti maya anu ti saya pulisa ora api apsani khasukiya tanang perhantu hok sepi berji maya anu ti saya pulisa ora api apsani khasukiya tanang perhantu jet sepi utaraya anu ti saya pulisa ora api apsani khasukiya tanang perhantu pet sepi tak kiniya anu ti saya pulisa ora api apsani khasukiya tanang perhantu

अरिया ओरा अभिया खेत पहन तू हाँ सफे पुरी मैया अनोथी सैया अरिया अफे अबिछा निखास खेत पहन हो सफे पिछे मैया अनोथी सैया अरिया ओरा अपे अबा निखास खेतर पहन तू चेत सफे उतर या अनोथी सैया अरिया अफे अबा निखास खेत पढ़न सफेद अनोथी सैया अरिया ओरा अपे अबा निखास खेत पहनतू का सफे मैया थी सैया अरिया अफे अब्छा निखास खेत पहन सी सफेद उपरी मैया थी स อนารยาอุราอภยญญปชาณิคาสุเกตังปัจจันตุหนึ่งสภีปุรัติมายะทิสัยะอนารยาอุราอภยญญปชาณิคาสุเกตังปัจจันตุสองสภีปชิมายะทิสัยะอนารยาอุราอภิญญปชาณิคาสุเกตังปะหันตุสามสภีอุตตริยะทิสัยะอนารยาอุราอภิญญปชาณิคาสุเกตังปะหันตุสี่สภีทกิเนียทิสัยะอนารยาอุราอภิญญปชาณิคาสุเกตังปะหันตุห้าสเพปุรัติมยะอนุทิสัยะ

อนารยาอุราอภิยปัาาสุเกตังปะหัตุสิบสีอุปรมายาทิายะอนารยาอุราอภิยปัาคาสุเกตังปะหัตุหนึ่งสภีปุรธิมายะทิสยะเทวาอุราอภิยปัาคาสุเกตังปะหัตุสองสภปุิมายะทิสยะเทวาอราอภิยปัาาสุเกตังปะหัตุสามสภอุตรยะทิสยะเทวาอราอภิยปัาาสุเกตังปะหัตุสี่สภทะเนยะทิสยะเทวาอุราอภิยปัญญาฆาสุเกตังปัหโนต थेवा और अभी अबिछा नुक हे तम पहनतु हो सफेदी मैया अनुथी चाहिय थेवा और अभी अबिजा निका चुके पहतु चेत सफेद उतरिया अनुथी चाहिय थेवा और अभी अब्छा निखा चुकी तेना पेहरतु पैर सफेद अनुथी चाहिए थेवा अभी चुके का हिंदी में थेवा अभी चुके सफेद ऊपरी में थेवा अव अफे अबजा निखा सुखे तन पढ़नु न सफे पुर थी मैया थी सैया मनुषा अवरा अभी अबजा निखा सुखे तरन पढ़नु सौ सफे पछे मैया थैया मनुषा अवरा अभी अब छा नि खा सुखेतन पढ़नु सान सफे उतर यथि सैया मनुषा अवरा अभी अबजा निखा सुखे तन पहन तु सी सफे थक नथि सैया मनुषा अवरा अभी अबजा निखा सुखे तन पहतु हाँ सफे पुरथी मैया अनुथि सया मनुषा अवरा अभी अब छा नि खास सुखे तर पहनु हो सफे पछे मैया अनुथि सैया มนุสสาอวราอภิญญปชานิฆาสุเกตตังปะหารตุเจ็ดสภิโอตระยะอนุทิสยะมนุสสาอวราอภิญญปชานิฆาสุเกตตังปะหารตุแปดสภิทัคนิยญาอนุทิสยะมนุสสาอวราอภิญญปชานิฆาสุเกตตังปะหารตุเก้าสภิเหทิเมยทิสยะมนุสสาอวราอภิญญปชานิฆาสุเกตตังปะหารตุสิบ สเอุปริมัญที่สยะมนุษาวราอภิญาปชาคาสุเกตันังปาหันตุหนึ่งสภีปุรธิมยะทิ่สยะาวินิปพติกาอวราอภิาปชานคาสุเกตันตังปะรันตุสองสภีปชิมัะที่เสยะวินิจติกาวราอภิาปชาคาสุเกตันังปาหันตุสามสภทอุตรที่เสยะวินิปติกาวราอภิาปชาคาสุเกตันังปาหันตุสี่สเทกินายาที่เสยะาตวินิปติกาอวราอภิาปชาคาสุเกตัังปะหันตุห สเปีปิมยะโนทิเสะยวินิปติกาอุราอพยอพิชานิกาสุเกตังปะหัรตัวเจสเพอุตรยะโนทิเสะวินิปิกาอุราอาพยอพิชานิกาสุเกะตังปปหันตุ8ดสเปทกนยโนทิเสยวันิปติกาอุราอพอิชานิกาสุเกตังปะหันตุกาสเปหินทีมยัติเสะย วินิปติกาอุราอภิยปะจานิาคาสุเกตานังเพรนันตุสิบเเพอุปริเมยะที่สัยวินิปติกาอุราอภิยปะจานิาคาสุเกตานังเพรนันตุติอิมิหิตาสหการิหิติสาพระนามตตาเจโตมุติสเพสังสตานังปิละนังวัชเชตวะอปิละนายะอุปัคาตังวัชเชตวะอนุปัคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวะอปริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวะอวิเหสายะ สัพเพสัตตาเอเวเรนโหตุมาเวิโนสุกิโนโหตุมาทุกขิโนสุกิตตาตาโหตุมาทุกขิตตาติเิมิหิอัตถาการิหิสัพเพสัตตาเมตายติเมตตาตังคำมังเจตเยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธะเนหิมุจจติติวุตมติเมตตาจัเจโตมุติจติเมตตาเจโตมุติเมตตาพระมวิหาระภาวนานิติตา สิบเก้าทวตาอุโยชนะคัถาทุกขปตาเจนนทุขขาพยาปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิโสกาหูตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะเอหิหิธรรมสัมปตังบุญะสัมปตังสเพเทวานุโมตันตุสัพะสัมปติศิทธิธานังท่ทันตุสทายาศีรังรักขันตุสวทาภาวนาพิรตาหตุขัจันตุเทวตาคตา20สเพพุธะพระปตาปเจกนันจยังพลังอาหารตานันจะ เตเชนารัแข่งพันธมิตรสัพพโซสเพพุทธาพระปะตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนารัแข่งพันธมิตรสัพพโซสเพพุทธาพระปะตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนารัแข่งพันธมิตรสัพพโซสเพพุทธาพระปะตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนารัแข่งพันธมิตรสัพพโซสเพพุทธาพระปะตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตเชนารัแข่งพันธมิตรสัพพโซ สเปพุทธาพระราตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตชนะระขังพัทธมิตรสัพสูสเปพุทธาพระราตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตชีนะระขังพัทธมิตรสัพสูสเปพุทธาพระราพตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตชนะระขังพัทธมิตรสัพสูสเปพุทธาพระราพตาปเจกนันจายังพลังอรหันตานันจเตชนะระขังพัทธมิตรสัพสู ด้วยอนุภาพแห่งจัจจะไอถานอนุภาพแห่งความเพียรและในส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคา,าถาเหล่านี้ขอความสุขสสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพธราทั้งหลายโปรดอนโมทน,นาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนโมทน,นาลแล้ว โปรดอำนวยพลให้แก่กข้าพเจ้าแลววะวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดสถิียรยอดสถิยรยนวัดคูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิุประการเทอญสาธุ